ถามน้องกันอย่างน้องกันที่เขาถามที่เขา เมากันว่าพอมาได้เป็นศิลปินก็ เรื่องเรียนก็ไม่สนใจ
อ๋อ
ทิ้งการเรียนไปเลยอันนี้จริงหรือเปล่า
ไม่จริงครับเพราะว่าปกติก็ทิ้งอยู่แล้ว <laughs> ไม่ใช่ครับเพราะว่า ครับยังไงกันก็ไม่ทิ้งอยู่แล้วเพราะว่าเรื่องการเรียนอ่ะมันควรที่จะเป็นที่หนึ่ง คือยังไง
เออ
ทิ้งไม่ได้ใช่ใช่ครับเพราะ
ในวัยนี้นะ
โอเคโอเค
ว่ามันเป็นเรื่องสำคัญของเรา
ได้ถึงว่าเราควรที่จะมี
ไว้ ศิลปะในการตอบ
ศิลปะในการตอบนิดนึงสมมติถามพี่ผมแบบว่าพี่ผมแบบไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ตัวอย่าง <laughs> อ่ะสมมติอ่ะลอง Oung-ing แล้วที่คนเขาลือว่าหนูเนี่ยไป Oung-ing ไปติดสาวๆชูก้าอาย เพราะวันนั้นมีคนเห็นว่าไปตามชูก้าอายตอนไปออกรายการทีวีอันนี้อย่างไรคะจริงหรือเปล่า
อืม
ว่าหนูไปอยาก
จริงไปตามไปจริงๆ
อ๋อเหรอ
เพราะว่าหนูอยากเต้นได้
ใช่
แล้วไปทำไมเออแล้วเห็นว่าไปเต้นเขาได้ด้วย
ใช่ แต่ผิดไหมถ้าผู้หญิงด้วยกันอยากจะปลื้มผู้หญิงที่เก่งๆอีกตั้ง
อ่า
เออ
สี่ห้าคนอ่ะแล้วน้องเขาก็เป็นวัยรุ่นยุคใหม่ที่น่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างเนื่องจากว่ามีทั้งความสามารถและหน้าตาดีด้วย
อ่า อ่า อ่าโอเคอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมอันนี้เขาก็ตอบไปอ่ะก็ชื่นชมในฐานะอ่ะอันนี้แล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีตอบแล้วบวกทั้งเขาและเราอย่างนี้นะแต่ไม่ได้หมายความว่าต้องตอบแบบนี้นะ
อืม
ตอบให้มันไม่มีใครเป็นฝ่ายเสียอย่างนี้
เสีย
แต่วันนั้นเขาลากไป
เป็นต้น
<laughs> มานั่งตรงนี้หน่อย
<laughs> นี่อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะเวลาถามคำถามที่เรารู้สึกอึดอัดใจ นะที่เรารู้สึกแบบกระอักกระอ่วนก็พยายามหาทางเลี่ยงตอบให้มัน
ซอฟ
สบายใจอ่ะนึกออกปะ ให้มันเขาเรียกว่าไงถ้ามันมีการพาดพิงอะไรอย่างเงี้ยให้มันมีการให้เรารู้สึกบวกกันทั้งสองฝ่ายอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยอย่างเมื่อกี้ถามว่ารู้สึกกับกันยังไงอย่างเงี้ย ก็ดีแล้วที่เราไม่ไปบอกเขาในเชิงที่
เชิงลบ
ลบอย่างเงี้ยเป็นต้นอ่ะ ถามต่อมาอ่ะลองคำถามมันจะมีคำถามบางคำถามซึ่งไปที่ไหน
ก็เจอ
ก็จะต้องตอบ นึกออกปะ คราวนี้ถ้าเราไป10รายการอย่างเงี้ยเชื่อว่าเขาก็จะต้องถามเราอย่างนี้
อืม
ลองคิดซิว่าเราจะตอบอย่างไรให้มันรู้สึก
แตกต่าง
หลากหลาย
แตกต่างหลากหลายอ่ะตัวอย่างเช่นอ่ะ5
เออตอบยังไง
4อ่ะลองดู เรานะอย่างทุกวันนี้ตอนนี้ได้มีซิงเกิลเป็นของตัวเองเป็นครั้งแรกแล้ว
ครับ
นะคะ รู้สึกอย่างไรบ้างถาม10รายการผมเชื่อว่าสัก8รายการอะถามแน่เราจะตอบยังไงไม่ให้แบบเหมือนท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองอ่ะน้องกันคะ
ครับก็ มาถึงจุดนี้ได้กันก็รู้สึกภูมิใจ
อืม
ในทุกๆอย่างที่ผ่านมาแล้วก็
อืม
พูดถึงภูมิใจตัวเองด้วยที่เราสามารถฝ่าฟันอะไรมาได้หลายๆอย่างถึงทุกวันนี้
เออเออ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมาถึงจุดหนึ่งแล้วแต่ก็ต้องทำต่อไปให้ดียิ่งขึ้นครับ
เออ อ่ะโอเคอ่ะดีมากของกันอ่ะใช้ประสบการณ์ของตัวเองฝ่าฟันมานานจริงถ้าเราสามารถยกตัวอย่างไปได้หรือทำให้เห็นภาพชัดเจนได้ว่านี่คือความฝันของเรามาอ่ะ เช่นการฝึกตรงนี้มาเป็นเวลา
เวลา
กี่ปีแล้วสมมติ
สาม
3 ปีเต็มที่ฝึกฝนมาวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วรู้สึกดีใจมาก
ปี รู้สึก
อ่ะอย่างพูดพอตอบเราตอบอย่างนี้ปุ๊บ มันจะเป็นประสบการณ์ของน้องกันเองถูกปะมันจะเป็น3 ปีของน้องกันเองซึ่งมันจะไม่มีทางไปเหมือนกับใครใช่ปะอ่ะถูกต้องอันนี้ ตัวอย่างที่หนึ่งใช้ประสบการณ์ความจริงของตัวเองมาอ่ะพี่ออฟล่ะคะ วันนี้ได้มีซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง
ก็อย่างแรกก็รู้สึกดีใจครับ
อ่าฮะ
เพราะว่า คือเรื่องร้องเพลงนี่ก็เรียกว่าเป็นความใฝ่ฝันที่ตั้งนานแล้ว ก็คือบางคนอาจจะได้เห็นหน้าผมเนี่ยตามจอทีวีในเรียกว่าบทบาทต่างๆเช่นนักแสดงพิธีกรมาแล้วบ้างแล้วนะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เห็นในเรียกว่าบทบาทของนักร้อง
อืม อ่า อืมฮึอืม
ก็วันนี้สิ่งที่ประกวดมาสิ่งที่เคยได้ทำมา ก็คือเพื่อมาเป็นนักร้อง วันนี้ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นก้าวแรกที่ได้คลอดออกมาแล้วให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ
โอเค
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ยินดีครับ
โอ้
ก็หวังว่าจะเป็นทางเลือกในการฟังเพลงของท่านผู้ชมต่อๆไปครับ
ดีมากค่ะ Oung-ing ล่ะคะ
ก็พอมาถึงจุดนี้ได้ก็รู้ว่าทุกอย่างมันไม่ได้มาง่าย ๆ
อ่า
แล้วก็เข้าใจความรู้สึกของศิลปินทุกๆท่านนะคะ กว่าที่จะมาถึงจุด เรียกได้ว่าเป็นจุดแรกแล้วกัน ก็จะพยายามทำให้ดีต่อไปเรื่อยๆค่ะ
โอเค ไปออกอีกหนึ่งรายการ ไปออกอีกหนึ่งรายการ
ถามแบบเดิม
ถามแบบเดิมตอนนี้อ่ะไม่ เมื่อกี้พิธีกรเป็นตุ๊ดตอนนี้เป็นพิธีกรเป็นผู้หญิงสวยละอ่ะค่ะสุดท้ายนะคะอยากจะถามทางน้องกันน้องออฟแล้วก็น้อง Oung-ing นะคะว่าตอนนี้ได้มีซิงเกิลเดี่ยวเป็นของตัวเองแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างคะที่น้องออฟกันก็ได้ค่ะ
ครับก็ รู้สึกดีใจและภูมิใจนะฮะ
อ่ะพูดเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยน
ไม่เอาดีใจเหรอทำเหมือนเดิมแต่นิดเดียวไม่ได้เลยเหรอ
ไม่เอาแล้ว อ่า
ครับก็รู้สึก ภูมิใจแทนเขาเรียกว่าแทนตัวเองแล้วก็เพื่อนๆที่ออกด้วยกันในโปรเจกต์เดียวกันนะครับเพราะว่าเราก็ทำงานด้วยกันมาหลายเดือน
เออ
คือก่อนหน้านี้ก็อาจจะต่างคนต่างอยู่กันมา แต่ว่าก็ได้มาทำงานโปรเจกต์เดียวกันเนี่ยเป็นเวลา 3-4 เดือนแล้วนะครับกว่าที่จะคลอดซิงเกิลออกมา ก็ เต็มที่ครับผมเชื่อว่าทุกคนเต็มที่กับซิงเกิลแรกของแต่ละคนนะฮะก็หวังว่าซิงเกิลนี้นะฮะจะติดอยู่ในใจของผู้ฟังไปตลอดไปเลยด้วยกันเวอร์ป่ะ
เอออ่าได้ได้อาหารกันอ่ะ ทางน้อง Oung-ing นะคะรู้สึกอย่างไรบ้างคะกับซิงเกิลแรกของตัวเอง
รู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจมากๆ
อ่า
เพราะว่า ในวงการนี้ ถือว่าทุกอย่างผ่านมาเร็วมาก
เอาปากกามาเลย
แล้วก็ ได้ก้าวมาถึงจุดนี้ได้อะมันเป็นอะไรที่ภูมิใจมากๆ ก็อยากให้ทุกคนดูกันนะคะว่าเป็นยังไง
โอเคแนวอ่อนๆไปอ่ะไปที่น้องกันล่ะคะซิงเกิลแรกของตัวเองเรารู้สึกอย่างไรบ้าง
ครับ ก็ต้องรู้สึกดีใจมากๆเป็นธรรมดาอยู่แล้วที่ได้มีเพลงของตัวเองเพราะว่าถึงเราจะมี
ค่ะ
ความขยันหรือเรียนมาทั้งหมดเป็นเวลานานอะไรเงี้ยครับก็ขาดไม่ได้เลยคือโอกาส
อืม
เออ
ที่ผู้ใหญ่ให้พวกเรามา
อ่า
ถ้าไม่มีจุดนี้พวกเราก็คงไม่ได้ทำซิงเกิลกัน
ก็ต้องขอขอบคุณอย่างนี้
ใช่ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่นะครับที่ให้โอกาสพวกเราได้ทำเพลง
อ่า
ขอบคุณนะครับ
ดีมากโอ้ตบมืออ่ะโอเค
ขโมยด้วย
พูดง่ายๆนะ ฝึกไว้ก็ได้อันนี้แนะนำไว้คือการที่บอกว่า ให้ตอบไม่เหมือนกันเนี่ยมันหมายความว่าให้เราหลากคำนะ
อืม
นึกออกปะไม่ใช่ครั้งแรกเราพูดว่าดีใจครั้งที่สองเราพูดว่าภูมิใจครั้งที่สามเราพูดว่าตื้นตันอะไรเงี้ยทั้งหมดมันคือคำว่าดีใจ แต่หมายความว่าเราต้องรู้จักหาแง่มุมอื่น
อืมของอันนี้
ของอันนี้อ่ะพี่ผมจะให้ดูอ่ะการจะออกซิงเกิลแรกของเราได้เนี่ยอ่ะลองนึกคำที่มันจะนึกส่วนที่เกี่ยวข้องกับอันนี้ซิเกี่ยวข้องกับซิงเกิลแรก
ผ่านการประกวดมา
การทำงานอ่ะ
อืม
ผ่านการประกวดอ่ะ ใช่ไหม ซิงเกิลแรกมันต้องมีอะไรบ้างการทำงานใช่ไหมอ่ะ
อืม
การเรียน
การ
ฝึกซ้อม
ฝึกฝนอ่ะใช่ไหม
อืม
มีอะไรอีก
ความพยายาม
อ่ะการฝึกฝนนี่มันความพยายามมันก็จะต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เกี่ยวกันแบบการพยายามอะไร
มีอะไรอีก
ผ่านการตรวจ
ซิงเกิลแรกเราไพเราะมันคือนึกออกปะหาแง่มุมของมันความไพเราะอย่างนี้
อืม
ใช่ป่ะเดี๋ยวมันจะแตกออกไปได้
เอกลักษณ์สไตล์ของตัวเอง
สไตล์ถูกเอาสมมุติแค่นี้ก็พอเรามาดูแต่ละอันการทำงานเรามีแง่ไหนเราพูดถึงได้อีก
อ่ะ การทำงานในห้องอัด
พี่โปรดิวเซอร์
พี่โปรดิวเซอร์ ผู้ใหญ่
เนี่ยแค่เนี้ยเราก็ได้
คำตอบ
คำตอบที่เราจะไปต่อเกี่ยวกับคำถามว่าซิงเกิลแรกรู้สึกอย่างไรได้มากมายเลยเห็นป่ะ
เกี่ยวกับซิงเกิลแรก
ใช่ป่ะ
อืม
น้อง เธอชื่อกัน <laughs> อาจจะหยิบแค่ตรงนี้เธออาจจะหยิบแค่จุดนี้ไปก็ขอบคุณผู้ใหญ่มากที่ให้โอกาสเห็นป่ะ
อืม
ไปอีกรายการหนึ่งเธออาจจะไปหยิบตรงนี้ก็ได้ว่าก็ซิงเกิลแรกนี้เป็นซิงเกิลที่สร้างจากแรงบันดาลใจของการ
อาจจะพูดรวมหมดก็ได้ซ้ำไป
ใช่
ทบสอง
ใช่ ไปออกรายการที่3พูดเรื่องนี้ซิงเกิลนี้เนี่ย
ว่ามีอะไรเปลี่ยน
เป็นซิงเกิลที่ผ่านการแก้ไขปรับปรุงมาเป็นเวลานาน ใช่ป่ะ
อืม
ออกกว่าจะออกมาอย่างนี้ใช้เวลา5เดือน6เดือนในการแก้ไขมาให้ดีที่สุด
อืม
อ่ะถูกไหมได้ไหม ไปรายการที่4เอาล่ะออกซิงเกิลนี้นะครับก็เป็นซิงเกิลที่ได้ร่วมงานกับพี่ฟองเบียร์
อืม
ซึ่งเป็นนักแต่งเพลงที่เรารู้ที่เราตื่นเต้นที่เราชื่นชมเขามาตลอดได้ร่วมงานเรารู้สึกดีใจมากพอ
นะอย่างนี้เก่งมาก อืม อืม
ใช่ไหม ซิงเกิลอ่ะไปตรงนี้ซิงเกิลนี้นะคะเป็นซิงเกิลที่เพราะมากเป็นความภาคภูมิใจแบบ เป็นซิงเกิลที่เราฟังแล้วรู้สึกเองว่าเพราะรู้สึกได้เลยว่าเพราะมากก็อยากจะให้ทุกคนได้ฟังกันเห็นป่ะสี่รายการเราพูดไม่เหมือนกันเลยละ
อืม ก็เพิ่มเติม
อืม
เข้าใจไหมซึ่งมันจุดเนี้ยมันเอาไปใช้ลองเอาไปใช้กับ คำตอบอื่นๆคำถามอื่นๆที่เรามักจะ
อืม ที่เราต้องเจอ
ต้องเจอก็ได้ นี่เห็นป่ะฝึกเอาไว้แบบนี้นะหลักๆก็คือเวลาไปตอบคำถามนะหยิบมาสักมุมหนึ่ง ถ้าเราคำถามซ้ำๆหยิบมามุมหนึ่งพูดแค่นั้นพอ
ค่ะ
ไม่ต้องไปเสียดายตั้งสติก่อนตอบอย่าพยายามน้ำทุ่มทุ่งผักบุ้งหลงเหลงไม่ใช่หมายถึงว่าบางทีแบบตอบไปก่อนนะนกก้าวนกขุนทองแล้วคิดว่าเราจะไปหาจุดสรุปจบทีหลังอะไรเงี้ยไม่งั้นมัน
อ่าอ่าอ่า
จะจบไม่ได้แล้วมันก็จะพูดออกน้ำออกทะเลไปเรื่อย นะแล้วก็อ๋ออีกอย่างหนึ่งสุดท้ายอีกอย่างหนึ่งสมมติเนี่ยยิ่งไปออกสี่คนอย่างเงี้ยเพื่อนเวลาเพื่อนตอบอะ
ออกไปแล้ว
ก็พยายามมองพยายามฟังไม่ใช่มองพยายามฟัง
ไม่ตอบซ้ำ
ฟังกัน
ด้วย ฟังกันแล้วเราจะได้รู้ว่าตรงไหน เราควรเสริม
อืม
หรือว่าและอีกอย่างคือถ้าเราไม่ฟังเขานะ
พูด
ตาเตอหน้าเนอร์มันก็จะลอยแล้วก็จะน่ะ
หลุด
ก้ม อะไรอย่างเงี้ยออกมาก็ไม่นะ
เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับก็ได้เห็นพวกเขานะครับเตรียมพร้อมความสามารถที่โชว์ในวันพรุ่งนี้กันเรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็อยากจะดูอะไรเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปเหมือนเดิมครับกับเว็บไซต์นะครับ www.tempo-po.com นะครับหรือใครที่เล่น Twitter หรือว่า Facebook ครับก็นี่เลยครับเข้าไป search นะครับคำว่า tempopoworld เจอพวกเขาทั้ง 4 คนเหมือนเดิมครับแต่ยังไงพรุ่งนี้เนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับกับ mini showcase ของพวกเขาทั้ง 4 คนครับแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ